แค่คุณกดโทรมา NBT มีคำตอบให้คุณ
กลับมาในช่วงสินค้าดี NBT ช่วยขายนะครับวันนี้นำผลิตภัณฑ์ของดีของเด่นจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยามาถึง สาม ผลิตภัณฑ์เลยนะครับก็มีของดีของขึ้นชื่อจากพื้นที่มาสวัสดีทั้ง สี่ ท่านครับ ท่านแรงงานจังหวัดครับก่อนอื่นเลย
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
นะฮะการให้ความช่วยเหลือของหน่วยงานภาครัฐเองเนี่ยลงพื้นที่ไปช่วยแต่ละกลุ่มยังไงบ้างครับ
ค่ะก็ในส่วนของกระทรวงแรงงานเองโดยสำนักงานแรงงานจังหวัดนะคะก็นโยบายของผู้บริหารกระทรวงแรงงานเองเนี่ยได้ให้ความสำคัญกับแรงงานนอกระบบซึ่งในสถานการณ์ที่ผ่านมานะคะก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องทั้งโควิดระบาดนะคะแล้วเนื่องจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยก็ได้รับผลกระทบจากปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอุทกภัยด้วย
ครับ
นั้นกลุ่มแรงงานเหล่านี้ก็เราจะลงไปช่วยในส่วนของกลุ่มคุณนารากรเองเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มเกี่ยวกับเรื่องถักสานนะคะเกี่ยวกับเรื่องปอแก้วนะคะก็ช่วยในเรื่องของการส่งเสริมผลิตภัณฑ์นะคะให้เขาได้รับการนะคะต่อยอดในเรื่องผลิตภัณฑ์นะคะ
ครับ อืม ครับ
และในส่วนของ คุณแหม่มเองก็จะเป็นในเรื่องของตะกร้าหวายนะคะในส่วนผลิตภัณฑ์ซึ่งเดิมก่อนหน้านี้ก็จะไม่ได้รับการฝึกอบรมเลยนะคะอันนี้พอประสบเหตุเนี่ยในส่วนของสำนักงานแรงงานเองก็มีโครงการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนด้านอาชีพก็นำลงไปช่วยในปีนี้ค่ะแล้วก็อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ดีๆที่ในกลุ่มได้ทำนะคะในในส่วนของ
ครับ อืม ครับ
น้องอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มเกี่ยวกับเรื่องถักหมอนอิงนะคะจากผ้าผลิตภัณฑ์จากผ้าอันนี้กลุ่มเองเดิมเนี่ยนะคะก็ไม่ได้มีการผลิตเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้เนื่องจากว่าเขาเนี่ยไปทำผลิตภัณฑ์อย่างอื่นแต่ว่าในเรื่องของการขายเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์เท่าไหร่
อืม
ในส่วนของเราเองก็ได้ไปส่งเสริมในเรื่องของการทำหมอนอิงซึ่งทำจากผ้านะคะอันนี้ก็ส่งเสริมแล้วก็ให้ได้รับการรวมกลุ่มกันนะคะอันนี้ค่ะ
ครับ ครับเดี๋ยวถามทีละท่านนะฮะว่าหลังจากหน่วยงานภาครัฐอย่างแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาลงมาช่วยแบบนี้แล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างฮะ
ได้ค่ะ ก็ดีนะคะ จากของชุมชนตำบลพยอมนะคะ
ครับ
เป็นพื้นที่คือชุมชนเป็นคนหนาแน่น
อืม
แล้วก็ช่วงเศรษฐกิจจนช่วงโควิด เราก็มีคนตกงานว่างงานเยอะมาก แรงงานจัง
ครับ
สำนักงานแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเข้ามาช่วยสนับสนุน
อืม
จ้าง
ครับ
วิทยากรมาสอนเรา พวกเราแล้วก็พัฒนาฝีมือกันมา
อ่า
เนี่ยค่ะ แล้วก็เป็นการตอบรับที่ดีอะค่ะ
ครับเราได้ความรู้
เรามีช่องทางการทำมาทำมาหากินเพิ่มขึ้นด้วยอะค่ะ
ครับคือก่อนหน้านี้เราไม่ได้สานตะกร้าแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คือเราทำอะไรก่อนหน้านี้ฮะ
เราก็จะเป็นทำงานโรงงานบริษัทอะไรมากค่ะ
อ่า
แล้วมาช่วงน้ำท่วม พอน้ำท่วมมาเสร็จมาโควิดอีก
อยุธยาท่วมนานด้วยตอนนั้น
ใช่ค่ะท่วมนานแล้วพยอมท่วมนานมาก
โอ้โห
สองสองเดือนกว่าค่ะแล้วท่วมไปสองเดือนค่ะ
ครับ อ่ะก็ได้ความรู้ได้อาชีพใหม่
ได้ความรู้นี่ใช่ค่ะ
นะแล้วเป็นยังไงบ้างขายดีไหม
ขายดีนะคะบริการตอบรับที่ดีค่ะ แล้วก็สมาชิกของเรามีอยู่ยี่สิบคน
อืม ครับ
ก็ จากการฝึกแรงงานไปนะคะเขามีฝีมือที่ดีพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็แกะลายสามารถแกะลายด้วยตัวเองแล้วค่ะ
อ๋อ ครับ
ตอนนี้อย่างมีอย่างลายขอนะคะ ที่เป็นลายพระราชทานนะคะ
อ๋อนี่เป็นลายขอเนี่ยฮะ
ค่ะใช่ค่ะ สามารถที่แกะลายด้วยตัวเองทำเองทุกส่วนมากเนี่ยคือแกะลายกัน แล้วก็ดูจากในใน เฟซบุ๊ก ในอะไรมากค่ะ แล้วก็แกะทำออกมา
ครับ
นี่มีแก้วเยติมีอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ คุณผู้ชมที่สนใจนะฮะที่อยู่แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่หน้าจอ
ได้ค่ะ อ๋อค่ะใช่ค่ะ
สำหรับกลุ่มของพี่แหม่มเนี่ยติดต่อซื้อได้เลย
ค่ะ ซื้อได้เลยค่ะเรามีสินค้าเยอะมากเลยค่ะ
ครับผม ครับผมพี่ส้มครับ
ค่ะ
นะฮะของเราเป็นยังไงก่อนหน้านี้เราทำอะไรยังไงฮะ
ของเราเป็น ค่ะ เมื่อก่อนนี้ทำเป็นกระเป๋าผ้านะคะ แต่ว่าได้รับการสนับสนุนจากแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้ทำเป็นหมอนอิง
ครับ อืม
แล้วก็พัฒนาสร้าง story แล้วแต่ว่าหมอนแต่ละใบเราจะสร้าง story แบบไหนค่ะ เราสร้าง story ขึ้นมาก็มีความสำคัญ
ครับ
อย่างสมมุติตัวเนี้ยเป็นเป็นบ้านเป็นคอนโด เราสามารถที่ไปโชว์ตามออฟฟิศได้
อ่า
ค่ะแล้วเราก็ไปสอนตามชุมชนได้ได้สร้างอาชีพ ได้มีอาชีพให้ทางชุมชน ได้เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ตัวเราก็ได้ออเดอร์เพิ่มขึ้น ชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
ครับในกลุ่มมีสมาชิกแค่ไหนยังไงฮะตอนนี้
ในกลุ่มมีประมาณสิบคนค่ะ แล้วก็เราไปกระจายตามกลุ่มกลุ่มที่เราเคยไปสอนไว้ก็ได้ต่อยอดกันได้อีกค่ะ
ครับ
มีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
นะฮะก็
ทั้งตัวเราแล้วก็ทางชุมชนค่ะ
อืมอันนี้เริ่มโควิดไหมเนี่ย หรือว่าจริงๆเราทำมาอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว
<laughs> จริงๆเราทำมาแล้วทำทำอันเล็กๆค่ะแต่ว่าพอได้งบประมาณจากท่านแรงงาน
ครับ
ก็เลยได้พัฒนาตัวนี้ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งค่ะ
อืมนะฮะ
ค่ะก็ได้ต่อยอดได้เยอะเลยค่ะ
ครับขายดีไหมในช่วงนี้
ขายดีค่ะ ส่วนใหญ่จะขายเป็นคู่ตามออฟฟิศตามหมู่บ้านอะไรพวกนี้เอาไปตั้งโชว์เงี้ยค่ะ ค่ะ
อืมครับผมนะฮะช่องทางและหมายเลขโทรศัพท์นะฮะสำหรับนี่หมอนสวยๆแบบนี้นะฮะมีผลิตภัณฑ์อื่นอีกไหมฮะ
ค่ะ ตอนนี้ทำ
ทำเป็นหมอนเป็นหมอนผ้าแบบนี้
เป็นหมอนค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็ติดต่อได้นะฮะขึ้นอยู่หน้าจอพี่กรณ์ครับของเรานี่
ครับอันนี้คือผลิตภัณฑ์เส้นสานปอแก้วนะครับ
ครับ
ซึ่งเราได้ โครงการจาก แรงงานจังหวัดนะครับไปสนับสนุนโครงการ
ครับ
แก้ไขปัญหาความยากจนซึ่งผมเองเป็นตัวแทนกลุ่ม ผู้ชายคนเดียว
ครับ
ครับแล้วเราเริ่มมาตั้งแต่ปีหกสิบนะครับจะเป็น จะเป็นแบบนี้นะครับจะเป็นจะเป็นเส้นใหญ่ๆที่ที่สอนเริ่มแรกตอนนี้เราก็
อ่าครับ
เอามาประยุกต์
พัฒนาพัฒนาผลิตภัณฑ์เรื่อยๆขึ้นมาซึ่งให้มันสอดคล้องกับ
ครับ
ความต้องการของ ผู้บริโภคนะครับเราก็ซึ่งและอีกอย่างหนึ่ง ภาคกลางเราเป็น
มีนี้ด้วยค่ะ
เป็น เป็นคนส่วนมากจะนับถือศาสนาพุทธใช่ไหมครับทำบุญใส่บาตรก็แต่งตัวสวยๆก็อยากหิ้วตะกร้าสวยๆแล้วก็เราก็
ครับ
มีรูปแบบหลากหลายแล้วก็ พักหลังๆมาก็อเจ้าดังเราก็เปลี่ยนจากตรงนี้มาเราก็เปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ครับ
อ่า นี่สวยงามมากอุ้ยอย่างนี้ใช้เวลาทำนานไหมฮะเนี่ย
ครับ อันนี้อันนี้ก็ใช้เวลาหน่อยนะครับเพราะว่า
ละเอียดมาก
มันมันอยู่ที่ลวดลายลวดลายถ้าทำยากก็จะใช้เวลาหน่อยครับ
ครับ
ครับ
สมาชิกในกลุ่มตอนนี้มีกี่คนครับ
สมาชิกยี่สิบครับ
ยี่สิบคน
ครับผม
นะฮะก็ เรียกได้ว่าทุกคนมีรายได้
ใช่ครับรายได้เพิ่มจาก คนที่ไม่มีงานก็มีงานทำแล้วก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับทำได้ไม่ผู้สูงอายุก็ทำได้ครับ
ครับผม
ที่ทำ
ทำครับ
นะฮะ
มาโชว์ไหมคะ
อ่ะให้
ครับอัน
ขายของซะหน่อยฮะ
อันนี้ อ่ะอันนี้อันนี้โชว์
ครับอัน ครับอันเนี้ยมันมันมันก็จะเป็นเส้นนะครับเป็นเส้นมาแบบเนี้ยเราก็แล้วแต่ครับลวดลายเราเราจะมาใส่ลวดลายแบบไหนเราก็คิดเอาครับว่าลวดลายแบบไหนที่มันสอดคล้องกันครับ
ครับ ครับ ก็สามารถดีไซน์ได้
แล้วก็สีสันครับดีไซน์เอาครับ
ออกแบบได้
ครับโอเคครับผมครับ
นะฮะ อ่ะให้ฝากร้านหน่อยฮะ
ครับอันนี้ถ้าสนใจนะครับติดต่อไปที่ เบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง ที่เก้านะครับผม
ครับ
ครับ
มาจาก NBT มีคำตอบมีราคาพิเศษนะฮะ
จะอันนี้
ได้ไหมฮะได้ไหม
ราคาพิเศษทุก
ได้ ได้
อันนี้
รายการ
ราคา
อันอัน
เลยค่ะ
พิเศษทุก
ทุก
นี้ราคา
อันค่ะ
รายการ
ราคาเสร็จ
ทุกคนค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับผม
ครับผม
ค่ะ
อ่าพี่ส้มฝากร้านหน่อยครับ
ค่ะ
ค่ะ ร้านของเราชื่อจินตนาค่ะ
ได้ค่ะ
จินตนาการคราฟนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก หก ห้า แปด เก้า เจ็ด สี่ แปด นะคะ ต้องการเป็นหมอนคู่หรือเอาไปโชว์ยินดีนะคะ สั่งได้ค่ะ
สั่งแบบได้ เลือกลวดลายได้
สั่งแบบได้ลวดลายได้ค่ะ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เฟซบุ๊กเลยนะคะกลุ่มอาชีพบ้านพยอมค่ะหรือเบอร์โทรนะคะศูนย์ หก ห้า เก้า หก เก้า สาม หก สอง สามค่ะ
ครับผมทั้งหมดนี้ถ้าบอกว่ามาจาก
ได้ค่ะ
NBT มีคำตอบมีราคา
ใช่ค่ะลดพิเศษเลยค่ะโทรมาได้เลยค่ะลดให้ค่ะ
ค่ะ
พิเศษให้ทั้งหมดเลย
ได้
ค่
นะครับ
ค่ะได้ค่ะ
ะค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านคร
ค่ะ
ขอับคุณ
บ
ขอบพระคุณค่ะ
มากค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมอย่าลืมอุดหนุนผลิตภัณฑ์จากชุมชนนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรียกได้ว่าต่อยอดจากช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่บางอาชีพเนี่ยอาจจะต้องมีการเปลี่ยนอาชีพเพื่อสร้างรายได้ให้คงอยู่ครับหน่วยงานภาครัฐเองก็พยายามที่จะสนับสนุนแบบนี้แล้วก็ไม่ใช่รายได้ของทั้งสามท่านนี้เท่านั้นนะฮะแต่ว่า แต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะมีสมาชิกอีกจำนวนมากนั่นคือการสร้างรากฐานที่แข็งแรงของสังคมให้เขามีอาชีพอย่างยั่งยืนนะครับวันนี้หมดเวลาของรายการ NBT มีคำตอบแล้วนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
แค่คุณกดโทรมา NBT มีคำ